ทำไมจึงห้ามเอาลูกมาเป็นข้อต่อรองในการทำให้สามีจะต้องเลิกกับมือที่สามคุณรู้ไหมคะการที่วันนี้ค่ะเรามีปัญหาเรื่องมือที่สามปัญหาสามีไปมีเมียน้อยนอกบ้านแล้วเราเอาลูกมาเป็นตัวประกันที่จะทำให้สามีจะต้องไปเลิกกับมือที่สามถ้าไม่ยอมเลิกเธอจะไม่สามารถเห็นหน้าลูกได้และฉันเนี่ยแหละจะเป็นคนที่ครอบครองลูกเพียงแค่ฝ่ายเดียวเพราะสิ่งนี้ค่ะเป็นพิษร้ายแรงที่เราห้ามทำกับสามีที่เขาไปติดมือที่สามอย่างเด็ดขาดค่ะพอนอกจากจะไม่ได้ผลกับการที่วันนี้เขาไปติดมือที่สามแล้วเนี่ยมันยังส่งผลเสียต่อลูกของเราด้วยค่ะเพราะคนที่ได้รับผลกระทบจากตรงนี้มากที่สุดไม่ใช่สามีนะคะมันจึงทำให้เวลาที่คุณเอาลูกไปเป็นข้อต่อรองกับเขาเนี่ยเราจึงมักไม่ได้สิ่งที่เราต้องการใดๆค่ะซ้ำร้ายมากกว่านั้นเขาเองเนี่ยแหละค่ะจะเป็นคนที่ไปติดมือที่สามมากยิ่งขึ้นและยอมที่จะละทิ้งคุณและละทิ้งลูกค่ะเพราะแท้ที่จริงแล้วการที่เราเอาลูกไปเป็นตัวประกันไปเป็นข้อต่อรองที่จะต้องทำให้เขาเลิกกับมือที่สามมันคือการผลักให้เขาหลังชนฝาและเมื่อใดที่คนเราหลังชนฝาแล้วจะเกิดอาการสู้สุดชีวิตเกิดอาการต่อต้านและยอมปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาจนมุมผลสุดท้ายแล้วสิ่งนี้คนที่พังที่สุดก็คือตัวเราและลูกของเราค่ะครูอ้อเจอเคสหลังบ้านมากมายค่ะที่ภรรยาใช้ลูกมาเป็นข้อต่อรองให้สามีกลับมาโฟกัสที่ตัวเราและลูกแต่ผลสุดท้ายมันไม่ได้ผลอย่างที่เราต้องการเพราะสิ่งนั้นมันไม่ใช่ทางแก้ไขปัญหามันเป็นเรื่องปลายเหตุและมันเป็นการไปกระทุ้งให้ปัญหาบานปลายมากยิ่งขึ้นค่ะสิ่งนี้นะคะนอกจากจะทำให้เขายอมถอยห่างจากลูกและเราแล้วมันคือการสั่งสมองค่ะให้เขาเบื่อตัวเราและทำให้เขาเผลอเกลียดลูกโดยที่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ตัวค่ะซึ่งคนที่ทำให้สถานการณ์เกิดขึ้นแบบนี้มันก็คือตัวเราที่เผลอไปสร้างสถานการณ์ให้เขารู้สึกแบบนั้นที่ตัวเราเองก็ไม่รู้ตัวค่ะเพราะเขาจะเอาใบหน้าของคุณกับลูกเนี่ยไปแมทชิ่งกับความเครียดซึ่งก่อนหน้านี้เราก็มีเรื่องติดลบในใจเขามาตลอดแล้วพอมันมีปัญหาเกิดขึ้นตัวเรากลับไปทำให้เขายิ่งโกรธเกลียดและเบื่อมากยิ่งขึ้นค่ะสิ่งที่คุณต้องเข้าใจนะคะลูกไม่ใช่แรงขับเคลื่อนที่จะทำให้เขาต้องไปเลิกกับมือที่สามแต่คนที่เป็นแรงขับอย่างแท้จริงที่เป็นต้นเหตุและมีอิทธิพลที่ทำให้เขาเลิกจากมือที่สามได้ก็คือตัวเราค่ะเราคือตัวแปรสำคัญที่จะทำให้เขาอยากที่จะเลิกจากมือที่สามและมาโฟกัสที่ตัวเราและลูกของเราอีกครั้งค่ะแต่มันจะต้องไม่ใช่พฤติกรรมเดิมๆนิสัยเดิมๆและสิ่งที่คุณยังทำเหมือนเดิมๆเช่นปล่อยอารมณ์ด้านลบพูดคุยในเรื่องแต่คำพูดแบบเดิมๆไร้จิตวิทยาและไร้เสน่ห์สิ่งนั้นไม่ทำให้ใคร ยอมที่จะละคนคนหนึ่งที่เป็นมือที่สามเนี่ยแหละค่ะ ที่อยู่ดีๆมากระตุ้นสารเคมีแห่งความสุขและความหลงไหล ในขณะที่คุณก็ไม่ได้ให้ความสุขเขามานานแล้ว แล้ววันนี้อยู่ดีๆคุณจะให้เขาไปเลิกจากผู้หญิงคนนั้น ให้มาอยู่กับคุณกับลูกมันเป็นเรื่องที่ผิดธรรมชาติ แต่เราสามารถที่จะควบคุมและหลอกสมองเขา ให้เป็นฝ่ายอยากที่จะเลิกกับมือที่สามแล้วกลับมามีเราและลูก โดยที่รักกันมากยิ่งกว่าเดิม และกลับมาหลงคุณได้ใหม่อีกครั้งค่ะ ซึ่งแนวทางการแก้ไขเจาะลึกที่จะทำให้ตัวคุณไม่ต้องเอาลูกมาเป็นตัวประกัน คืออยู่ในจิตวิทยาของคลาสปั้นตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่า ซึ่งในคลาสนี้จะสอนวิธีการแก้ไขปัญหามือที่สามแบบระดับ advance การสร้างสิ่งมัดใจที่แท้จริงคืออะไรที่ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ทะเบียนสมรสไม่ใช่ระยะเวลาที่อยู่กินมานานๆ แต่เป็นสิ่งที่คุณไม่เคยสร้าง และเป็นสิ่งที่ชีวิตคู่ต้องการและขาดไม่ได้ ขาดแล้วมือที่สามเข้ามาแน่นอน พร้อมทั้งวิธีเคล็ดลับป้องกันความสัมพันธ์ในชีวิตคู่ที่แท้จริง ที่จะทำให้สามีกลับมาอยู่กับเรา และเบื่อมือที่สามไม่กล้าที่จะกลับไปสานสัมพันธ์โดยที่เราไม่ต้องไปแอบสืบแอบอาละวาดแบบสมัยก่อน พร้อมทั้งเทคนิคจิตวิทยาระดับ advance มากกว่า ยี่สิบ เทคนิคค่ะ ซึ่งครูอ้อสอนเจาะลงลึกไว้ในนั้น ประมาณกว่า ยี่สิบ อี พี เจาะลึก พร้อมทั้งออกแบบ Mind Map วิเคราะห์เจาะลึกแนวทางแก้ไขเฉพาะบุคคลค่ะ ครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนเป็นผู้หญิงเลอค่าไปด้วยกัน ขอให้ก้าวข้ามผ่านปัญหาไปนี้ไปให้ได้ค่ะ